ทีนี้เรามาดูข้อที่ 4 ต่อนะครับ ข้อนี้บอกว่านะครับ ข้อใดกล่าวถึงการรักษาสมดุลของกรดเบสในเลือดได้ถูกต้องนะครับ คือในร่างกายของเราจะมีการรักษาสมดุลกรดเบสเนาะนะครับ ทีนี้ เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าถ้าจะเป็นกรดเนี่ยคือจะเป็นยังไง ในสภาวะที่เป็นกรดเนี่ยจะต้องมีไฮโดรเจนอยู่มาก ในสภาวะที่เป็นกรดนะ แล้วก็มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยอยู่มากนะครับ ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดที่เกิดขึ้นก็คือจะเกิดจากเมตาบอลิซึมนะครับ เวลาที่เราใช้แรงในร่างกายเยอะๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเบสเนี่ยนะครับ จะต้องมีพวกไฮดรอกไซด์อยู่เยอะนะครับ ตรงนี้นะ ร่างกายก็จะทำหน้าที่รักษาสมดุลให้พวกนี้มันอยู่กลางๆนะครับ ให้เลือดของเราอยู่กลางๆเมื่อเราได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้วนะครับ เราจะทำยังไงทีนี้ ถ้าเลือดเป็นเบสนะ ตอนนี้เลือดเป็นเบสนะ แปลว่ามีไฮดรอกไซด์เยอะ อัตราการหายใจจะลดลงนะครับ เพื่อลดปริมาณ ไฮโดรเจนไอออนนะครับ อันนี้ผิดนะครับ อันนี้จะต้องเพิ่มนะครับเพิ่มไฮโดรเจนไอออนนะครับ เพื่อที่ถ้าเราทำให้มันเป็นกรดมากขึ้น จากการที่มันเป็นเบสมันก็จะมาอยู่กลางๆนั่นเองนะครับ ถ้าเลือดเป็นเบสอัตราการหายใจจะเพิ่มขึ้น เพื่อเพิ่มปริมาณไฮโดรเจนไอออนนะครับ อันเนี้ย ถูกส่วนหนึ่งแล้วก็ผิดส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเลือดเป็นเบสเนี่ยอัตราการหายใจจะเพิ่มขึ้นตรงเนี้ยมันผิดตรงนี้นะครับ แต่ถามว่าเพิ่มปริมาณไฮโดรเจนไอออนนะถูกไหมถูกนะครับแต่มันผิดตรงนี้นะ อัตราการหายใจเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปถ้าเลือดเป็นกรดนะครับ ถ้าเลือดเป็นกรดอัตราการหายใจจะลดลง นะครับ เพิ่มปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้น ข้อนี้ไม่ใช่เลยนะครับ ถ้าเรายิ่งเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นกรดคาร์บอนิกนะครับ ทำให้เราเป็นเหน็บชานั่นแหละนะครับ ก็เลยทำให้มือชาเท้าชาพวกนี้นะครับ ยิ่งจะมีความเป็นกรดมากขึ้นนะครับ ข้อนี้ก็เลยผิด ข้อนี้ข้อ 4 บอกว่าถ้าเลือดเป็นกรดอัตราการหายใจจะเพิ่มขึ้น ถูกเพื่อลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ ข้อนี้ใช่นะครับ คือถ้าเราหายใจเพิ่มขึ้นคาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะออกไปใช่ไหม พอคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนะครับ มันก็จะ ลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ลดลง ไอ้เจ้ากรดคาร์บอนิกเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับ เมื่อกรดลดลงก็จะเข้าสู่สภาวะที่เป็นกลางนั่นเองนะครับ ข้อ 4 ก็น่าจะถูกนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อ 5 ผิดเพราะอะไร ถ้าเลือดเป็นกรดอัตราการหายใจลดลง เพื่อให้ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์คงที่ไม่ใช่นะครับ เรายิ่งถ้าเลือดเป็นกรดเนี่ยยิ่งต้องหายใจเพิ่มขึ้นเพื่อระบายตัวคาร์บอนไดออกไซด์นี้ออกไปนะครับ ดังนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อ 4 นะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ เป็นความรู้พื้นฐานที่เราเรียนมาเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อที่ 5 กันนะครับ ข้อที่5นะครับบอกว่าชายคนหนึ่งตัดหญ้าในสนามฟุตบอลนะครับ ท่ามกลางอากาศร้อนจัดที่มีอุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 2 ชั่วโมงนะครับโดยไม่หยุดพักทำให้ร่างกายของเขามีอุณหภูมิสูงกว่าปกติ จากสถานการณ์ข้อใดระบุกลไกที่ทำให้ร่างกายมนุษย์ของชายคนนี้กลับสู่สภาวะปกติได้ถูกต้องนะครับก็คือตอนเนี้ย ตัวร่างกายเขามีอุณหภูมิที่มันสูงนะครับแล้วถามว่าทำยังไงนะครับถึงจะทำให้ อุณหภูมิของร่างกายลดลงนะครับข้อ1บอกว่าอัตราการเมตาบอลิซึมลดลงถูกหลอดเลือดบริเวณผิวหนังหดตัวไม่ใช่นะครับถ้าหลอดเลือดหดตัวเนี่ยในร่างกายจะยิ่งร้อนขึ้นเมตาบอลิซึมเพิ่มขึ้นไม่ใช่นะครับถ้าเมตาบอลิซึม เพิ่มขึ้นเนี่ยจะยิ่งทำให้ร่างกายมีอุณหภูมิสูงขึ้นอันนี้ก็ผิดนะครับเมตาบอลิซึมเพิ่มขึ้นอันนี้ผิดนะครับดังนั้นข้อที่ถูกก็มีอยู่ข้อเดียวที่บอกว่าเมตาบอลิซึมลดลงต่อมเหงื่อมีการสร้างเหงื่อเพิ่มขึ้นนะครับก็คือการที่มันสร้างเหงื่อเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะช่วยในการระบายความร้อนทำให้อุณหภูมิจาก 40 องศาตรงนี้ลดลงมาเป็นอุณหภูมิร่างกายปกติที่ 37.5 องศานั่นเอง นะครับก็เลยเฉลยข้อ4นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นข้อสอบที่ไม่ยากนะนักเรียนข้อสอบโอเน็ตปีนี้อ่านปุ๊บเนี่ยถ้าเราพอมีความรู้อยู่บ้างเนี่ยนะครับเราก็จะตอบได้ทันทีเลยนะครับเหมือนครูพาอ่านข้อนี้ใช้เวลาไม่ถึง5นาทีเลย นะครับ เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อที่6นะครับข้อนี้บอกว่านะครับ จากผลการทดสอบข้อใดระบุแนวทางการนำพืชมาใช้ประโยชน์ได้ถูกต้องนะครับ ดูช้อยคร่าวๆก่อนนะครับบอกว่า พืช A นำมาสกัดเป็นสารที่นำผลิตเป็นน้ำมันได้ นำมาทำเป็นผงประกอบอาหารโปรตีนโอเคแทนข้าวได้เรามาดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับข้อนี้นะข้อนี้บอกว่านักเรียนคนหนึ่งศึกษาสารอินทรีย์ในพืช A B และ C บดพืชแต่ละชนิดให้ละเอียดผสมกับน้ำแล้วนำไปคั้นและกรองเพื่อนำน้ำของเหลวที่ได้ไปทดสอบด้วยวิธีการต่างๆได้ผลการทดสอบดังตารางนะครับก็จะมีทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีนทดสอบด้วยไบยูเลต ถูบนกระดาษขาวนะครับก่อนอื่นแต่ละตัวเนี่ยใช้ทดสอบอะไรตัวแรกเนี่ยจะใช้ทดสอบสารอาหารประเภทพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับหรือว่าพวกแป้งนั่นเองนะครับหรือทดสอบแป้งเนาะครูเขียนสั้นๆนะครับตัวต่อไปถ้าไบยูเลตเนี่ยจะใช้ทดสอบพวกโปรตีนนะครับ พวกโปรตีนนะครับ ถ้าถูบนกระดาษขาวพวกนี้จะใช้ทดสอบอะไรครับไขมันนะครับ เสร็จปุ๊บ พอ ผลการทดลองบอกว่ามีสีน้ำเงินแกมม่วง อันนี้แปลว่าพบแป้ง ถ้าเป็นสีน้ำตาลเนี่ยก็คือไม่พบนะครับ เพราะมันเป็นสีเดิมของไอโอดีนนะครับไบยูเลตเป็นสีฟ้าไม่พบโปรตีน ไม่พบโปรตีน ถ้าเป็นสีม่วงแปลว่าพบโปรตีน เพราะว่าสีฟ้าเป็นสีเดิมของไบยูเลตนะครับ ถูบนกระดาษขาว ถ้าไม่โปร่งแสงนี่แปลว่าไม่พบไขมัน ถ้าโปร่งแสงเนี่ยแปลว่าพบไขมัน อันนี้ไม่พบไขมัน โอเค เสร็จปุ๊บเมื่อเราเข้าใจในสถานการณ์ละ เราก็มาดูนะครับ ทีนี้ว่าแต่ละตัว ข้อไหนน่าจะถูก พืช A สามารถนำไปสกัดเป็นสารที่นำมาผลิตน้ำมันได้ A นะครับ มีน้ำมันไหม ไม่มีนะครับ หรือมันไม่มีไขมันนะครับ มันก็เลยข้อนี้ก็เลยผิดนะครับ เดี๋ยวครูย่อลงให้เห็นในตารางที่เราเขียนกันด้วยนะครับ อันนี้ก็เลยผิดนะครับ เพราะว่าเห็นไหม A มันไม่มีไขมันนะครับ ถ้ามีไขมันต้องถูและโปร่งแสงนะครับ ต่อไปข้อที่ 2 บอกว่าพืช B นำมาทำเป็นผงแป้งสำหรับประกอบอาหารได้ B มีแป้งไหม แป้งคือทดสอบไอโอดีนไม่มีแปลว่าใช้ไม่ได้นะครับC นำมาสกัดเป็นสารที่นำมาผลิตเป็นอาหารเสริมโปรตีนได้ C มีโปรตีนไหม มีนะครับ มีโปรตีนนะครับ ข้อนี้น่าจะถูกนะครับ เดี๋ยวไปเช็คก่อน ข้อที่ 4 A และ B นำมาใช้เป็นแหล่งโปรตีน A B ไม่มีโปรตีน ข้อนี้ผิดนะครับ B และ C นำมารับประทานแทนข้าวได้ B และ C ไม่มีแป้งนะครับ แทนข้าวไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็เลยตอบข้อ 3 นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าก็เป็นข้อสอบที่ไม่ได้ยากเหมือนกันนะ ข้อที่ 6 เนี่ยนะครับ ถือว่าออกมาค่อนข้างจะง่ายเลยนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ ก็ลอง คิดว่านักเรียนก็น่าจะทำกันได้นะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ ก็ถามแบบตรงๆไปเลยนะครับสำหรับข้อสอบปีนี้ต่อไปนะครับ